ประกาศครับมีข่าวมาคนทีเปืนถือปืนเดินไปทั่วแต่ไม่น่าเชื่อเลย เราจะการเลยเลย
เมื่อกี้มันจะยิงเกมอะแต่คนยิงเกมคือเมื่อกี้มันจะฆ่ากูเว้ยแต่กูไม่มีอาวุธมันเลยไม่ฆ่าตอนนี้กูมีแล้ว
มันอาจจะฆ่า
กูเลยจะฆ่ามันเนี่ย
เอาถามจริง เอาเขาอุตส่าห์ไม่ฆ่านะ ตอนนี้กูมีอาวุธแล้วเออแล้วกูจะกูจะฆ่ามันเอาเขาปล่อยให้มึงไม่โดนฆ่าแท้ๆมึงจะไปฆ่าเขา
คนมีปืนใส่ชุดสีเขียวจำได้
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้
ชิบหายซอมบี้ไล่
มึงเลือดสาดเลย น่ากลัวมาก ยอง
ชิบหายไปไหนแล้ววะ
เขายอง
อยู่นู่นอยู่นู่น เอาว่าเอาว่า เรียบร้อยจ้า ฮ่าฮ่า แล้วกูก็จะตายตามมันไป เฮ้ยรัศมีการตามมันไกลยังวะ ติดตามละ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปโกยของมัน เฮ้ยมีคนมีคนมาว่ะ เอาเรื่องอยู่ ชิบหายละ ตายแบบ อุ้ย Sport Shot คิดยังไงเอา Sport Shot มายิงกูเลยครับ โอ้ย ไอ้ชิบหาย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นดอกโคบ้า
เอ้า
เกือบไม่รอดเลยนะ อู้เกือบไม่รอด แม่ม โชคดีจริงๆที่แม่งหยิบ Sport Shot มายิงกู ถ้าเกิดเมื่อกี้แม่งหยิบ Eagle Fire ไปยิงเกมนะ กูตายแน่นอน โอ้รอดนะ ทำไม่ได้เออ เอามา อันนี้มัน ยังไม่ได้ โอ้ยมือสั่น <laughs> มือสั่นว่ะ มันจะมาเก็บของอีกไปละ